ในโจทย์ข้อนี้น้องบอกว่าเส้นตรงหนึ่งผ่านจุด -5 6 สมมติจุด -5 6 อยู่ตรงนี้ และผ่านจุดโฟกัสของพาราโบลา จงหาว่าเส้นตรงนี้ตัดไดเรกติกของพาราโบลาที่พิกัดใด เดี๋ยวเรามาหาโฟกัสของพาราโบลาเนาะ ก่อนอื่นต้องเอาพาราโบลาเนี่ยมาแปลงร่างก่อน แปลงโฉมให้สวยงาม จัดตัวที่ยกกำลังสองให้อยู่ฝั่งเดียว ให้อยู่คนเดียว ครูเอา y มาไว้ฝั่งนี้นะ สลับฝั่งกัน แล้วก็ x ไปไว้ฝั่งนี้ จัดการย้ายทุกอย่างหนีจาก y ให้หมด ใครอยู่ไกลให้ไปก่อน อันนี้เป็นลบ14ใช่ไหมลบ14ย้ายมาเป็นบวก14จากอันนี้หารอยู่ 12 หารอยู่ก็ย้ายมาคูณ แต่ครูจะขอเอามาไว้ข้างหน้าเพื่อให้มันจัดรูปได้สวยงาม เข้ากับสมการพาราโบลา สมการพาราโบลามีอยู่ว่า y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 4c x ลบ h แบบนี้เราก็เปรียบเทียบกันเลยว่าอะไรคือ k อะไรคือ h เพื่อที่จะเอามาเขียนเป็นสมการ พาราโบลาเนาะ พาราโบลาที่ นี่ ตรงนี้ y ลบ k เห็นไหม y มันไม่มีตัวอะไรมาลบเลย ที่จริงมันลบ0อยู่นั่นแหละ เราก็จะได้ว่าค่า k เนี่ยมีค่าเท่ากับ0ค่า h ค่า h ก็คือตรงนี้ อันนี้เป็น 14 ใช่ไหม ดังนั้น h ก็จะเป็นลบ14 ค่า c ค่า c คือตรงนี้ 4c มีค่าเท่ากับ 12 ดังนั้นค่า c จะมีค่าเท่ากับ 3 เอาไปแทนค่าตรงไหน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าพาราโบลาเป็นยังไง เป็นหน้าตายังไง เราดูจากตรงนี้มันคือ y ยกกำลังสองใช่ไหม ถ้า y กำลังสองพาราโบลามันจะโอบแกน x ถ้า y กำลังสองพาราโบลามันจะเป็นแบบนี้ โอบแกน x ไว้ เขาบอกว่าจุดอันนี้ไม่ใช่จุดศูนย์กลางนะเป็นจุดยอด จุดยอดอยู่ที่จุด HK ก็คือตรงนี้จุดยอด มีค่าเท่ากับ h เป็นลบ14 k เป็น0จุดโฟกัส โฟกัสก็ประมาณนี้ จุดยอดกับจุดโฟกัสมีระยะห่างกันอยู่ 3 ดังนั้น เห็นไหมมันไปตามแกน x จากตรงนี้เป็นลบ14ถ้ามาทางขวาก็ต้องบวกเข้าไปอีก 3 บวกเข้าไปอีก 3 จากติดลบอยู่ 14 ก็เหลือแค่ลบ11นี่จับบวกมา 3 ทีนี้เราได้จุดโฟกัสเรียบร้อยแล้วเนาะเขาบอกว่า เส้นตรงเนี่ยมันผ่านจุด56ลบ56แล้วก็ผ่านจุดโฟกัส แล้วก็จะไปตัดไดเรกติกเอาไดเรกติกอยู่ไหนเรามาหาไดเรกติกก่อน ไดเรกติกก็คือนี่แหละ มันห่างเท่ากับ3เหมือนกัน และก็เป็นเส้นที่ลงมาอย่างนี้ นี่ ลงมาลงไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะยาวไปเรื่อยๆเลย อันนี้น่ะ ค่า y มันจะคงที่ค่า x มันจะคงที่เห็นไหม ค่า x มัน อยู่ที่ ตรงนี้เป็นลบ14ใช่ไหม ขยับมานี่ลบไปอีก3ก็กลายเป็นลบ17ค่า x มีค่าเท่ากับลบ17 x จะไม่เปลี่ยนเลยนะเพราะมันเป็นเส้นตรงที่ตั้งอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้ามันเลื่อนซ้ายขวาแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยค่า x มันจะเปลี่ยนแต่ถ้ามันนิ่งๆอยู่แบบนี้ x จะเท่าเดิม เป็นลบ17เราก็มาดูว่าเฮ้ยแล้วมันจะไปตัดกันตรงไหนเนี่ย ตรงที่ x เป็น17เนี่ย y มันจะเป็นเท่าไหร่ เราตอบไว้รอเลย x ต้องเป็นลบ17แน่นอน ต่อไปไปหาค่า y หาค่า y ได้จะต้องสร้างสมการนี้ให้ได้ก่อน สมการเส้นตรงนี้สูตรมีอยู่ว่า y 1 y ลบ y 1เท่ากับ m x ลบ x 1ยังไม่รู้ m อีกยังไม่รู้ความชันต้องหาความชันก่อน ความชันหาได้จาก เห็นไหมรู้จุด2จุดเอามาหาความชันได้ จุดแรกครูให้ตรงนี้เป็นจุดที่1นะให้ตรงนี้เป็นจุดที่2 y 2ลบ y 1ส่วนด้วย x 2ลบ x 1 y 2ก็จะเป็น6ลบ0ส่วนด้วย x 2ก็ลบ5ลบ11ลบลบ11กลายเป็นบวก11นะคะ6ลบ0เหลือ6 5ลบ11เหลือ6ความชันมีค่าเท่ากับ1 5บวก11เหลือลบ5บวก11เหลือ6ดังนั้นก็ได้ความชันแล้วเนาะ เอาความชันมาแทนลงในค่า m ก็คือ1คูณกับ อะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ ค่า y รู้แล้ว1ค่า เลือกค่า y 1ก็คือเลือกจุดใดจุดหนึ่งเลือกมาเลย เอาจุดใดก็ได้ ครูเลือกจุดที่2นะ y ลบ y 1ก็คือ 0 คูณกับ m ก็คือ 1 แล้วก็ x ลบ x 1คืออะไร x 1ก็คือตรงนี้ ครูเลือกจุดที่ 2 เราจะเอา นี่เราจะจุดที่ 1 ก็ได้ ลบลบเป็นบวก y มีค่าเท่ากับ x บวก 11 และเราก็มาดูตรงนี้เนาะ ตรงนี้ที่หามาเนี่ย เชื่อที่มันจะมาตัดกัน เรารู้ว่า x น่ะมันมีค่าเท่ากับลบ17 เราก็เอาไปแทนค่า x เป็นลบ17บวกกับ 11 ดังนั้นก็จะได้ค่า y มีค่าเท่ากับลบ6 ตอบแล้ว y เท่ากับลบ6